สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยกับ NaiKaiDang ผู้ชายแหล่งกลาง วันนี้ NaiKaiDang จะพาไปไหว้ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ ไปกันเลย เดี๋ยวเราแวะซื้อของไหว้ไอ้ไข่กันก่อนนะครับ ของไหว้ไอ้ไข่ก็จะมีรูปปั้นไก่ ประทัด เสื้อลายทหาร น้ำแดง และของอื่นๆ แล้วแต่ใครจะบนไว้กับไอ้ไข่ โอเค เรามาถึงวัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แต่วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุด แล้วก็มีจุดคัดกรองนะครับ คนที่เข้าไปข้างใน ก็คงตามนโยบายรัฐบาลนะครับ หลังจากโควิด -19 นะครับ เมื่อเรามาถึงด้านใน เดี๋ยวเราก็จะเอาของที่ซื้อเมื่อกี้ไปไหว้ไอ้ไข่นะครับ ก็จะมีจุดแก้บนหรือจุดวางของที่เรามาไหว้ไอ้ไข่นะเมื่อกี้ผมซื้อประทัดนะครับ แล้วก็น้ำแดง แล้วผมก็เอามาไหว้ไอ้ไข่ แล้วก็บอกกล่าวไอ้ไข่ว่าวันนี้เราเอาอะไรมาไหว้นะขอพรอะไร เราอยากได้อะไรก็บอกไอ้ไข่เข้าไป แล้วเสร็จแล้วเราก็มาจุดธูปมาไหว้นะครับ ปกติเราก็จุดธูป3ดอก แต่ถ้าเรามาแก้บนแค่ดอกเดียวนะครับ แล้วเราก็บอกกล่าวไอ้ไข่ คนที่มาไหว้ก็บอกไอ้ไข่ไปว่าวันนี้เรามาขออะไร ส่วนคนที่มาแก้บนก็บอกไอ้ไข่ว่าวันนี้เราได้เอาของมาไหว้ตามที่สัญญากับไอ้ไข่ไว้ว่าเราขออะไรไว้เพื่อให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว วันนี้เราก็เอาของที่เราบนไอ้ไข่ไว้ เอามาไหว้ไอ้ไข่มาบอกกล่าว เพื่อไอ้ไข่จะได้ช่วยเหลือเราอีกต่อไปข้างหน้า หลังจากไหว้ตะไคร่เสร็จ ก็เดินชมตามอัธยาศัย กับก็มีสิ่งประดิษฐ์สวยๆงามๆนะครับ เยอะแยะมากมาย นี่ก็สำหรับคอหวยนะ นี่คือเจ้าแม่ตะเคียน บางคนก็มาขอหวยนะครับ เอาแป้งมาทา แล้วก็ถูๆ บางคนก็เห็นเลข ก็ไปเสี่ยงโชค ส่วนบางคนก็ไม่ใช่คอหวยก็มาดูไก่นะครับ ที่เขาเอามาไหว้ไอ้ไข่กัน ทางวัดก็เอามาประดับประดา ก็สวยงาม ซึ่งมีเยอะมากนะครับ ถ้าใครมาครั้งแรกก็จะตื่นตาตื่นใจ เพราะว่ามีที่เดียวในประเทศหรืออาจจะในโลกก็ได้ ที่มี ถวายนะครับ นี่ก็จะเป็นไก่ตัวใหญ่ๆ ซึ่งขนาดก็ ใหญ่กว่าคนอีก นะสวยงามนะครับไก่แต่ละตัว หลังจากเราเดินชมจนทั่วแล้ว เราก็มาบอกกล่าวตาไข่เพื่อจะเอาประทัดที่เราเอามา ไหว้ตาไข่เมื่อกี้เอาไปจุด นะที่จุดประทัด นะครับที่จุดประทัดก็สังเกตว่า มี อะไรแดงไปหมดเลยนะครับ เราก็เอาประทัดมาให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดหรืออาสาสมัคร ที่เขา มาแกะประทัดเพื่อเอาประทัดเข้าไปจุด เนื่องจากว่าถ้าเราเข้าไปจุดเองอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะว่าประทัดค่อนข้างเยอะนะครับ พอเจ้าหน้าที่แกะกล่องเสร็จเขาก็จะดึง ที่ผ้าแดงๆเมื่อกี้นะครับ เพื่อให้เรา เอาไปดูเลข เอาไปเสี่ยงดวง แล้วเสร็จแล้วก็เอามาผูก ไว้ที่ บริเวณ ที่เราประทัดไปให้เขา แกะเมื่อกี้ครับเนี่ยเขาผูกกันไว้อย่างเนี้ย คุณลองคิดดูว่าแผ่นหนึ่งเล็กนิดเดียวและที่คุณเห็นเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นั่นหมายความว่าวันวันหนึ่งคนเอาประทัดมาจุดไม่รู้สักกี่แสนกี่ล้านนัด เนื่องจากว่าถ้าใครเป็นคน ชอบประทัด นะครับและนี่เราก็ เขาก็จะเอาไปจุดเห็นไหมครับเป็นกองพะเนินเทินทึกเลย ส่วนที่เราเห็น นั่นก็จะ เป็นรอยที่เขาจุดแล้วนะครับ เป็น กระดาษประทัด นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงประทัดกัน